เฮ้ยทำไมลูกทำไมทำไมทำไม
ยิ้มเดียวยิ้มเดียว
อยากกินส้ม หนูอยากกินส้มค่ะ
เดินก่อน เด้อเดียงดังกระเดเดียงเดือกกระเดเดียงดือกระเดเดียงดือกระเดเดียงดังกระเดเดียงดือกระเดเดียงดือกระเดเดียงดือกระเดเดียงดังน้องอยู่ถึงอายอยู่ตะลาง
หนูอยากกินส้มค่ะ พ่อเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเบิดอยากกินส้ม <laughs> พ่อแกล้งหนูค่ะพ่อแกล้งหนู
เออได้กินแต่เราเป็นพลังไว้
หนูหิวส้มค่ะ
ผมให้
พ่อแกล้งหนูไม่ให้กินสักท
ผู้ให้แท้
ี พ่อแกล้งหนูค่ะ จ้า หนูอยาก <laughs> เห็นส้ม เอ้ยหนูอยากส้ม หนูอยากส้มค่ะ <laughs> พ่อแกล้งหนู
เอานี่เอานี่เอานี่เรื่องบอกว่าเอฟซีแล้วหาน้องพี่กันไหนโอ้โห
<coughs> โอ้ ย ทำไมปอกอะหนู ปอกก่อนลูกปอกก่อน เออ
จะไปไหนเนี่ย
เออ
จะไปไหนเนี่ย
<laughs> เอ๊ะไปไหนคะ ไปไหนคะหนู คุณหนูตู้ตาคะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
อันนี้ อันเราบอกคนมาแล้วตุตา
อุ้ย
ก็ต้นนี้แต่อีเสีย อันตา อันนาสุนเลย แน่นแน่นแน่น
<laughs>
ถุงเท้าสีเหลืองสีสูง
โอ้ย
ตีฟุตบอลเลย
อุ้ย
ตีฟุตบอลเลย
อ้าว
ชมยุด
คุณพ่อแกล้งไม่กินแล้ว
ยายทวดเอาไหมเนี่ยเอาให้ยายทวดเด้อ เอาให้ยายทวดเด้อบอกส้มนี่เด้อ เอา
จ้า
เอา
เฮ้จนแล้วนะจ้ามานะ
เอาให้ทวดเด้อเอาให้ทวดเด้อบอกส้มนี่เด้อ เอาให้ทวดเด้อเอามาให้ตัวเด้อ ให้ตัวนะจ๊ะ
เออ เออให้หรือไม่ให้คะให้หรือไม่เออสวัสดีค่ะ
ตายแล้วกัน
สวัสดีค่ะ
อากาศเรื่องสามครั้งอิมินาสกาเลนะเรื่องไหน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
เอ้ยเอ้ย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นี่ไหนเหรอตัวไปอยู่ไหน้
เออโอ ย โอ้ย
ไหนพ่อดูสิ มันไปไหนละนี่ไง นี่ไงเดี๋ยวพี่เอาไปรับอีกตัวนึงนะสวัสดีค่ะก่อน
ให้เลยให้เลย
พูดเอายังไงลูก
เอ๊ะไม่มีแล้วค่ะอยู่กับทวดอยู่กับทวด
เย้ แน่นางสาวมาพ่อข้าวแล้ว
เออ อะไรคะ อะไรคะหนู
น้ำตาลเพิ่มหน่อยลูก เพิ่มหน่อย
คนฮู้ คนฮู้อีหล่า คนฮู้
โอ้ หมอลำแท้ ซ้ายมือดิ มันพังเหรอ มันพังเหรอ โอ้ โยโย่ โอ้
จ้า หนูจ๋า หนูจ๋า จ๋า
นั่งลง
อันนี้
Istu, istu tuoli, istu. Non?
นาริตะ อุ้ย คุณหนูนาริตะ
กิน Istu. โอ้โห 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 ระวังหงายหลังนะคะ นอนนี่ไหม นอนกินนมไหม เอานอนลง มา
โอ้ เป็นเปียโนแล้ว อ่ะ เปียโนแล้ว อ่ะ
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
อะไร
ลุกขึ้นค่ะ ลุกขึ้น ลุกขึ้น เอาใหม่ค่ะ นั่งใหม่ค่ะ
ก็มันเป็นเก้าอี้เปียโนไงคะ เปียโนตัว เปียโนตัว โอ้ ไงล่ะ เออ นั่งลง นั่งลง นั่งลงก่อน ค่อยเอามาให้ นั่งลง โอเค แล้วรอตรงนี้ พ่อบอกให้นั่งตรงนี้ เออ โอเค โอเค ลาลาลา ลาลาลา ลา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 เฮเฮ เฮเฮ แตง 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 ลาลาลา ลาลาลา นาริตาอันปิกุตุตโต นาริตาอันปิกุ
จ้า จ้า เล่นเปียโนเหรอคะ